โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะครับทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะผมสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้ผมก็ง่ายๆนะทางด้านบนจะเป็น user บรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านนะบรรทัดที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมนี่ฮะ พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็นี่ครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะผมเติมเงินครบ299จะได้เครดิตคูณ2ทันทีเลยนะทุกคน นะก็เติม300ก็ได้600นะทุกคนเติม500ก็ได้1,000นะทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมก็นี่ครับผมก็จะมีID หัวค้าว ID หมวก F นะผม ID โคตรรวยนะผมปืนอัพเลเวลนะผม ID หมัดเทพ ID หัวขาวนะทุกคน ID หัวบ้าวันนะทุกคน ID ปักธงเช่าแล้วก็สายนักแข่งนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะผมชอบ ID ไหนก็จัด ID นั้นเลยนะครับทุกคนโอเคก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องไปเติมโค้ดกันก่อนนะผม ก็ได้เติมโค้ดนะผมก็เดี๋ยวต้องไปเติมเงินนะผมไปดูวิธีการเติมเงินครับสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปใน YouTube ได้นะทุกคนไปดูคลิปใน YouTube นะผมว่ามันเติมอย่างไงนะครับทุกคนแล้วก็นะแล้วก็ลิงก์นะผมทำสร้างลิงก์ซองขวัญมาเสร็จแล้วนะผมก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะผมแล้วก็ตรวจสอบได้เลยนะทุกคนตามนั้นนี่ครับทุกคนโอเคแล้วก็นะสำหรับวิธีการเติมโค้ดเว็บนี้นะผมก็มาเดี๋ยวใส่พร้อมกันเลยนะทุกคน นี่ฮะมาทุกคน นี่ครับ DID 7162ครับทุกคนนะ โอเคแล้วก็กด ตรวจสอบครับผม พี่ทุกคนพี่ได้100ครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนก็คือนะผมตอนนี้พี่ได้100นะครับผม พี่ตอนนี้นะผมก็คือจะเป็น นี่ครับ100 point นะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับทุกคน โอเคก็มาดูดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างครับผมมี ID หัวข้าวนะครับผม ID หมวก F นะครับ ID โคตรรวยอย่างเงี้ยผมแล้วก็จะเป็น ID ปืนอัพเลเวลนะครับผม ID หมัดเทพนะครับผม ID หัวขาว นะครับผมนี่ ก็มี ID เยอะแยะเลยนะทุกคน ID ของปวันนี้ผม ID ผักธงเช่าครับ ID สายนักแข่ง นะครับแล้วก็จะมี ID สายไฮไลท์นะครับ ID ทันจิโร่ไออันนี้เป็นของ RV เนาะอันนี้นะครับผม ก็ไม่เกี่ยวเนาะ โอเคก็มาเดี๋ยววันนี้พี่มาเป็น ID หัวค้างคาวดีกว่าทุกคนเดี๋ยวจัดหัวค้างคาวให้ดูดีกว่าทุกคน กดใช่ครับผม โอเคผมก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับ ID หัวค้างคาวนะครับผม ID ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็น ID แล้วก็ password นะครับผม เชื่อมต่อด้วยเฟซนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างครับผมใน ID นะไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่ฮะ ก็จะเป็น ID หัวค้างคาวนะครับก็จะมีค้างคาวก้านทองนะครับแล้วก็กางเกง พี่ตูนนะครับทุกคนเกงพี่ตูนสีขาวนะครับ อาจจะเป็นหลัดหิมะนะทุกคน เขาเรียกหมัดหิมะปะ นะทุกคนนี่ฮะ เป็นสีแดงๆนะครับผม นี่ฮะ ก็ใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมไม่มีปืนอัพด้วยทุกคน มีปืนอัพเลเวล7ด้วยนะหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนนี่ฮะ ก็เป็นอันนี้เป็น Hyper Book นะทุกคน เฮ้ย โคตรเท่ คนสำหรับเราคนไหนนะที่อยากได้ดีแบบนี้ นะครับผมก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนก็ คือคุ้มจัดนะทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน